พระสารีบุตรนั้นเราทุกท่านรู้กันเป็นอย่างดีแล้วว่าเป็นพระอัครสาวก แต่อย่างไรก็ตามยังมีประเด็นหนึ่งซึ่งตกค้างอยู่ในใจของท่าน ซึ่งถึงแม้ท่านจะป่วยหนักหนาสาหัสจวนเจียนจะนิพพาน แต่ท่านก็ขอให้ภิกษุรูปหนึ่ง รวมทั้งศิษยานุศิษย์นำท่านกลับไปยังบ้านเกิดของท่าน เมื่อไปถึงยังบ้านเกิดของท่าน โยมมารดามารับรองท่าน ปรนนิบัติพัดวีท่าน และในคืนสุดท้ายก่อนที่จะนิพพานนั่นเอง ท่านก็มีโอกาสได้แสดงธรรมโปรดโยมมารดาของท่านจนได้ดวงตาเห็นธรรม เมื่อท่านตอบแทนค่าน้ำนมหรือทดใช้หนี้ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จแล้ว ในเช้าตรู่วันต่อมานั่นเอง ท่านก็นิพพานที่ห้องซึ่งครั้งหนึ่งโยมมารดาเคยให้กำเนิดแก่ตัวท่านนั่นเอง จริยาของพระสารีบุตรนั้นสอนพวกเราชาวพุทธว่าการตอบแทนพระคุณมารดาบิดานั้นเป็นจริยาอันประเสริฐเลิศล้ำที่สุด ที่แม้แต่พระอรหันต์ก็ยังต้องประพฤติปฏิบัติ คมธรรมประจำวันนี้ก็คือการชักนำมารดาบิดาเข้ามาสู่เส้นทางธรรม คือการตอบแทนพระคุณอันประเสริฐเลิศล้ำที่สุด